รมการนโยบายการเงินหรือกนง.ในบ้านเรากันหน่อยนะคะมติ หกต่อหนึ่ง เสียงนะคะในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้นะคะแล้วก็ปรับ จี ดี พี ใหม่นะคะแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยตอบรับด้วยนะคะเดิมเนี่ยมองปีนี้ปี หกแปด เนี่ยตัวเลข จี ดี พี จะเติบโตสัก สองเปอร์เซ็นต์ แต่มองใหม่นะคะมองเป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ คือดีขึ้นกว่าเดิมคุณศักยภพพัญญานุกูลค่ะเลขานุการของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ก็แถลงผลการประชุมนะคะว่าทางคณะกรรมการมีมติ หกต่อหนึ่ง เสียงให้คงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีหนึ่งเสียงที่ให้ลดอัตราดอกเบี้ยนะคะก็คืออยากให้ลดร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า นะจากเดิมอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะก็ลงมาเหลือร้อยละ หนึ่งจุดห้า เห็นจากเนื่องจากเห็นว่าการลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสามารถรองรับความเสี่ยงได้ระดับหนึ่งค่ะและในการประชุมครั้งนี้กรรมการส่วนใหญ่ก็เห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายโดยให้ความสำคัญกับจังหวะเวลาจังหวะเวลานะคะแล้วก็ประสิทธิผลของนโยบายการเงินภายใต้บริบทที่มีความไม่แน่นอนสูงและขีดความสามารถของนโยบายการเงินหรือ policy space ที่มีอยู่อย่างจำกัด ทางคณะกรรมการหนึ่งท่านเห็นควรให้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีก็เพื่อลดภาระดอกเบี้ยแล้วก็เอื้อกับการปรับตัวของกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มอ่อนแอลงนอกจากนี้ค่ะทางคณะกรรมการก็ประเมินภาวะเศรษฐกิจไทยในปี หกแปด หกเก้า นะคะมีแนวโน้มขยายตัวร้อยละ สองจุดสาม แล้วก็ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด ตามลำดับภายใต้สมมุติฐานที่ไทยเนี่ยถูกเรียกเก็บภาษีนำเข้าตอบโต้จากสหรัฐร้อยละ สิบแปด ตัวเลขนี้คือครึ่งหนึ่งค่ะของที่เคยประกาศไว้ณวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนั้นเขาประกาศไทยเราจะโดนจัดเก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะขณะที่ประเทศอื่นถูกเรียกเก็บร้อยละ สิบ และจีนเองก็ถูกเรียกเก็บร้อยละ สามสิบ รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทได้รวมอยู่ในประมาณการไว้แล้วค่ะแต่ว่ายังไม่นับรวมความเสี่ยงทางการเมืองภายในประเทศโดยอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ จี ดี พี ปีนี้นะคะที่ร้อยละ สองจุดสาม เป็นการปรับขึ้นจากร้อยละ สอง นะคะที่ประเมินไว้ครั้งก่อนส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากข้อมูลเศรษฐกิจจริงในไตรมาสที่หนึ่งและก็เครื่องชี้เศรษฐกิจในไตรมาสที่สองมีแนวโน้มขยายตัวดีกว่าที่ประเมินไว้โดยกนง.คาดว่า จี ดี พี ในครึ่งแรกของปี หกแปด จะขยายตัวได้ร้อยละ สองจุดเก้า และตั้งแต่ครึ่งหลังของปี หกแปด มีแนวโน้มชะลอลงค่ะหรือเติบโตสักประมาณร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ด อย่างไรก็ตามนะคะก็มั่นใจว่าเศรษฐกิจปีนี้ไม่น่าจะขยายตัวต่ำกว่าร้อยละสองแม้ว่าครึ่งปีหลังจะไม่เติบโตเลยหรือเติบโตร้อยละศูนย์และประเมินว่าในช่วงครึ่งปีหลังมีโอกาสน้อยค่ะที่เศรษฐกิจไทยจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือ จี ดี พี ติดลบสองไตรมาสติดกัน สำหรับอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี หกแปด และก็ หกเก้า นะคะคาดว่าจะยังอยู่ในระดับต่ำที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดแปด ตามลำดับต่ำกว่ากรอบเป้าหมายที่ร้อยละ หนึ่งถึงสาม เป็นผลจากปัจจัยด้านอุปทานเป็นหลักค่ะแต่ก็ยังไม่เห็นสัญญาณของภาวะเงินฝืดนะคะหรือไม่ได้นำไปสู่ภาวะที่ราคาสินค้าลดลงเป็นวงกว้างอีกทั้งเงินเฟ้อคาดการณ์ในระยะปานกลางยังยึดเหนี่ยวอยู่ในกรอบเป้าหมายแต่ในระยะข้างหน้าต้องติดตามความเสี่ยงด้านสูงค่ะจากปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่อาจจะส่งผลกับราคาพลังงานโลกซึ่งคณะกรรมการก็ประเมินค่ะว่า แนวโน้มเศรษฐกิจยังมีความไม่แน่นอนสูง แล้วก็พร้อมที่จะปรับนโยบายการเงินให้เหมาะสมกับแนวโน้มและความเสี่ยงของเศรษฐกิจรวมถึงเงินเฟ้อในระยะข้างหน้าค่ะ